พี่เบสประกาศเปย์กระติ๊บ100 ล้านแถมชวนมาเที่ยวที่วังฟรีหมดเผยรักมาก ชั่วโมงนี้เรียกได้ว่าฮอตจริงๆกับสาวกระติ๊บชวันกรดารานักแสดง ที่มีความสามารถในการทำอาการและยังเป็นช่างศักที่มีฝีมืออีกด้วยที่บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ เคยมีหนุ่มปริศนาพร้อมเปย์เงินให้300 ล้านมาแล้วจนล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า เอ้ยพี่เบสเอาอีกแล้วโอ้เงินกงเต็กหนูไม่เอานะพี่ โดยหนุ่มรายนี้ได้ระบุข้อความว่าดีครับน้องกระตืบพี่เบสนะครับรักนะครับพี่เบสรักน้องกระตืบนะครับพี่เบสมอบเงินให้กระตืบ100 ล้านบาท ไว้ใช้จ่ายส่วนตัวมาเที่ยวที่วังพี่ได้ฟรีทุกอย่าง ถึงแม้พี่เบสไม่อยู่มีสองที่ที่โรงแรมสวนดุสิตเพลสกับโรงแรมรัตนโกสินทร์พรุ่งนี้มานะ